สำหรับผู้ที่ต้องการสั่งซื้อวิดีโอสอนเขียนโปรแกรมบนมือถือ Android หรือ iPhone เวอร์ชันเต็ม ที่มีเนื้อหาครบถ้วนสมบูรณ์ เรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง สามารถสั่งซื้อได้แล้วค่ะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท codemobiles ดอท คอม สแลช วิดีโอ หรือโทรติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เก้า เก้า สี่ หก แปด
สวัสดีครับ ผมเล็กเชอร์สิทธิ์จากบริษัท codemobiles นะครับ ในวิดีโอตอนนี้เราก็จะมาเรียนวิธีการทำ Splash Page หรือเขาเรียกว่า Launch Image นะครับหน้าตาเป็นยังไงก็ลองดูจากเวิร์กช็อปตัวนี้ก็ได้นะครับ ผมจะกดเข้าไปนะครับ สักพักหนึ่งก็จะมีหน้าขึ้นมา หน้าตะกี้เนี่ยได้ขึ้นมาแว็บหนึ่งนะครับ เราจะเรียกว่า Splash Page หรือ Launch Image นะครับ เอาล่ะ วิธีการทำนะครับ ผมได้ทำการ new activity ขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับในเคสนี้ activity ผมก็เป็นหน้าง่ายๆนะครับ แบบนี้ สมมุติว่าเราสมมุติว่านี่คือ content นะครับ ซึ่งผมเป็น text view ตัวเดียวนะครับ แล้วก็มี banner อยู่ด้านบนนะครับ ก็แนวนี้ไม่มีอะไรมาก ถูกปะมี root เป็น relative นะครับ มี banner นะครับกำหนดนะครับให้มันอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็มี text view กระจายให้เต็มหน้าจอนะครับ แล้วก็เซตให้ below ตัว banner นะครับ เอาล่ะ คราวนี้นะครับ ถ้ามุดเราต้องการจะทำ splash page ทำยังไงครับ หลักการง่ายๆคือการใส่ image เข้าไปเลยนะครับ จะพิมพ์ image view เข้ามาแบบนี้นะครับ อันนั้นกำหนดความสูงให้มันนะครับ แบบ match parent เพื่อจะให้มันกระจายเต็มหน้าจอนะครับ ความกว้างนะ แล้วความสูงต่อนะครับ match นะครับ จากนั้นเราจะใส่ตัวรูปภาพเข้าไปนะครับ ก็เป็น add drawable นะครับ พอดีผมมีรูปภาพที่เป็น splash อยู่แล้วนะครับ ก็เลือก splash เข้าไป ในเคสนี้เราลองมาดูที่ preview นะครับ ว่าจะเห็นว่ารูปภาพเราไปบังหน้าจอทั้งหมดปะไม่ทั้งหมด เนื่องจาก scale type มันอะไรครับ มันไม่ใช่แบบที่กระจายข้างหน้า ในเคสนี้เราจะใช้เป็นลักษณะ scale type ที่กระจายข้างหน้า และยังคงอัตราส่วนที่ชื่อว่า center crop นะครับ center crop นี่ก็จะเป็นการกระจายทางหน้า อันนี้ดูต่อนะครับ ก็จะเห็นว่าโอเคบังข้างหน้าละ แต่ปัญหาคือถ้าเกิดบังอย่างนี้แล้วเราจะทำ layout กันยังไงล่ะ เราไม่สามารถดู preview กันได้ นั้นระหว่างที่เรา dev นะครับ หรือแก้ไข layout ในไฟล์ เอ็กซ์ เอ็ม แอล เนี่ย เราก็มักจะใช้วิธีการนะครับ set visibility นะครับ ให้หน้าเนี่ยมองไม่เห็นโดยการ set เป็น gone ซะ มันก็จะมองไม่เห็นนะครับ นี่เราก็จะเหมือนกับว่าไม่มีมันอยู่นะครับ อันนี้เรากลับมาที่ตัว activity ของหน้านี้นะครับ ที่ activity ของหน้านี้ผมได้ทำ method นะครับ ซึ่งมันเป็น util นะครับ รอไว้แล้วนะครับ ผมก็เพียงแค่ uncomment แค่นี้นะครับ ปุ๊บ เอาละ method ในเคสนี้นะครับ หลักการง่ายๆคือเราต้องทำการ bind widget ก่อน นี่คือ ไอ ดี ของตัวรูป splash page นะครับ ผมก็จะ copy ไอ ดี ตัวเนี้ยนะครับ ไปวางไว้ที่ตรงนี้นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ก็ใส่ ไอ ดี เข้าไปที่ตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไปละ อันนี้เราใส่เสร็จกลับไปที่ตรงนี้นะครับ ก็น่าจะไม่ error ละ วิธีการใช้ง่ายมากครับ ก็เพียงแค่ทำการนะครับ กด run ปุ๊บ เลือก splash นะครับ ใส่เวลาที่ต้องการให้ตัว splash page เราเนี่ยทำการโชว์หน่วยเป็น millisecond นะครับ เช่นผมการใส่ไปสัก สามพัน นะครับ ก็จะหมายถึงว่าโชว์หมด สาม วิแต่จริงๆอาจจะนานเกินไปนะ สาม วิผมขอเป็นสัก สอง สามวิแล้วกัน เพื่อให้คุณได้เห็นภาพนะครับ ว่ามันทำงานยังไง คราวนี้เรามาดูก่อนละกันว่า เอ เราใส่เสร็จแล้วมัน work หรือไม่ work ไงนะครับ ก็ run นะครับ อันนี้ก็มาดูนะครับ สักพักหนึ่งเดี๋ยวแอปเราก็จะ run ขึ้นมานะครับ มาละ Splash Page สาม วินะครับ โอเค สาม วิบน Genymotion อาจจะเร็วนิดนึงนะครับ อาจจะไม่ตรง ก็นี่คือหลักการทำ Splash Page ง่ายๆ จริงๆก็คุณก็สามารถ copy code นะครับ หรือ follow ตาม source code ที่เห็นใน YouTube นี้ได้เลยนะครับ คราวนี้แต่จริงๆ ถ้าเกิดใครอยากจะได้เวอร์ชันเต็มก็สามารถที่จะสมัครนะครับ เข้ามาในระบบ Portal ของทาง codemobiles เพื่อ ดูวิดีโอเวอร์ชันเต็มทั้งหมดก็ได้นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะครับผมจะอธิบายนะครับ อธิบายก่อนว่าหลักการทำงานง่ายๆนะครับ คือเราทำการ bind widget ตัวตัว splash page ขึ้นมาจากนั้นเราก็ set ให้มันเป็น visible ถูกต้องไหม run ปุ๊บ set ให้เป็น visible ก่อนหน้านี้เป็น gone ใช่ไหมครับ set เป็น visible แล้วนั้นเราทำ timer ครับ ตัวนี้คือ timer นะครับ เราใช้ตัว new handler นะครับ dot post delay นะครับ เพื่อทำการ set ว่า ให้ทำการ เหมือนกับตั้งเวลาว่า นะครับ อีกสักเวลาเท่ากับ i millisecond นะครับ ให้ทำการ call method ที่ชื่อว่า run ภายใน method ที่ชื่อว่า run ก็สั่งให้มันกลับไปเป็น gone อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะทำการขออนุญาตก๊อปตรงนี้นะครับจึ๊บนะครับ แล้วก็ทำ handler ให้เราดูแล้วกันว่าจริงๆไม่ได้ยากเลยนะครับ handler ก็ new handler นะครับ แล้วก็เลือกตัวนี้แล้วก็ dot post นะครับ เลือก post delay แล้วก็ new run นะครับ ตรงนี้ก็แก้ให้เป็นตัว i ซะนะครับ เพราะเรารับ argument เข้ามาเป็นตัว i อย่าลืมปิดด้วย semicolon นะครับ วางเข้าไป ถ้าเกิด error อะไรขึ้นมาในเคสนี้ก็อาจจะเช่น error แบบกรณีนี้ผมจำลองนะ เช่น import error เวลามันหาชื่อคลาสนี้ไม่เจอทำไงครับ กด control shift O นะครับ แล้วก็เลือก default ด้วยการ enter เลยนะครับ อันนี้ก็เสร็จละนะครับ อันนี้ก็ เป็นขั้นตอนง่ายๆนะครับ ในการทำ Splash Page โอเคครับ ขอบคุณครับ
สำหรับคนที่มีคำถามนะครับ และอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้ผมเปิดกลุ่มเอาไว้นะครับ ชื่อว่า Code Mobile Developers นะครับโอเคนี้คุณสามารถอขอจอยเข้ามาในกลุ่ม ได้นะครับ โอเคครับ